อ่ากูตาย
เออสัตว์ร้อยหนึ่งกะเพราไข่ดาวรวมค่าส่งกับร้อยอ่ะ
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยแผล
กูสั่งตอนเนี้ย
ป่าทูอ่ะกลัวอะไรแล้วล่ะป่าทูอ่ะ
เออ
เฮ้ยโนมี
อ่ะ เฮ้ยปืนโอ้โห
หายแล้วไอ้เหี้ย
หลับประตูอ่ะประตู
หิวข้าวกูหิวข้าวกู
ไม่ต้องบอกให้พวกมันรู้ได้เวน
ตายละกูตายละกูตายแล้ว
กูอยากได้ปืนกูอยากได้ปืนกูไม่มีปืน
เฮ้ยมันอยู่กลางถนนเอาดิ
เอาไว้
การหนุนนี้อะไรกูขอปืนก่อน
นี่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 
กูขอปืนก่อนกูขอ
คานอยู่คานอยู่เร็วเร็วเร็ว
อย่าด้วย
ปืนก่อนกูขอปืนก่อนกูขอปืนก่อนกูขอปืนก่อน
เร็วเร็วมันคานอยู่ เร็วเร็วมันอ้อมกูแล้วเร็วไอ้ก็อ้อมแล้ว
ไหนตรงไหนตรงไหน
เนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยสองตัวนี้
อีกตัวอยู่ไหน
ซ้ายนี้ก็มีตัวหนึ่ง บ้านมีตัวหนึ่งใกล้ตายแล้วชาร์จเลยชาร์จเลยหลังบ้าน
กำแพงนี้ล็อกให้อยู่ โอ้ยไอ้เหี้ยโคตรตรง
ที่ไหนบอล
อ่าตรงที่มุมนั้นเลย เอ็ม สิบหก แม่งลูกระยะไกลโคตรตรงอ่ะ มุมนั้นแหละโท
เฮ้ยเฮียใครอยู่ในบ้านกูวะ
มุมนี้ใช่ไหม
เออไอในในบ้านนั้นซากตัวนั้นอ่ะ ระวังในบ้านป่านะทูทู
ในบ้านแตกยัง
แตก เอ้ยข้างนอกแตกข้างนอกแตกเหลือแต่ในบ้าน
เออสวยสวยในบ้านแล้วก็ตัวที่กำลังวิ่งไปชาร์จตัวหนึ่ง ดึงดึงได้ดึงได้ดึงได้ตรงนั้นดึงผมได้ดึงผมได้ สวยทุกคน
ตัวนี้ปะตัวนี้ปะ
อ่ะตัวนั้นแหละตัวนั้นแหละ
ขึ้นบ้างบอล
โอเคโอเค
เฮ้ยใครเล่นในโลน ผ่านหน่อยดิ
บอลยี่ขึ้นไหมเนี่ย
มุมนี้หมดยังมุมทูหมดยัง
ดึงดึงขึ้นปะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วตอนนั้นหมดแล้ว
ดึงผมขึ้นปะ
หมดยังยังเหลือใช่ไหม
มึงก็ต้องดูไอ้เหี้ย
หมดแล้ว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 
อะไรนะ
มึงต้องดูว่าขึ้นไหมเอ้า
เอาขึ้นขึ้นดิกำลังฟื้นฟูอยู่
ตายแล้วนี่
ไปดูคนอื่นดิไม่ทัน
โอเคโอเค
อ๋อมันมีกล้อง
ตายแล้ว
เฮ้ยไอ้สัตว์อยู่หน้ากูอีก
แต่มันปาดแม่งโคตรเถื่อน
อยู่นี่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 เอาดิเอาดิดิ เอาดิเอาดิเอาดิ ตัวเดียวตัวเดียว
ขอฟาร์มยาแป๊บนึงเด้อ
อยู่ไหนอ้ำอยู่ไหน
อยู่หน้ากู อยู่มุมบ้านเนี่ย
นี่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 กล่องเนี้ย
ดันเลยดันเลยเพื่อน
เฮ้ยรั้วรั้ว ผิดโทษโทษโทษ เห็นมึงเห็น
หมดยังหมดยัง
ไม่เห็นออกนะ
ออกละ
มันสี่ตัวครบแล้วเนี่ย
เจ็ดเค ไลแมนปียปียนุชมนตรีไอสัตว์ แต่ว่าตามที่สั่งเลยไหมครับไอ้เหี้ยหน้าเป็นผู้หญิง
โอ้ย
บอกแล้วกูว่ากูใช่ว่ากูเจอแล้วแหละ
ไอสัตว์
คืนนี้
หน้าหวานหน้าหวานไข่ใหญ่หรือเปล่า
มนรัก มนรักฟักทองบดมันเนี่ย
ใช่แน่ๆเลย
เอ้ย
สั่งข้าว
นี่แหละ นี่อะไรก็เรียกพรหมลิขิต
ผมลิขิตบันดาลให้เธอกูได้ตัวหนึ่งอ่ะอย่างน้อยอ่ะ
นี่ไอสัตว์ขิงนะไอ้เหี้ย
เออ
ไอ้เหี้ยทำไม
ก็ยัง
เอ็ม สิบหก มันปาดแรงขนาดนั้นวะ
มันมีกล้องเทพ
ไอ้เหี้ยกล้องเทียบขนาดนั้นเลยเหรอ
อืมกล้องมันเทพมาก
เอ็ม สิบหก นี่นะไอ้สัตว์กล้องอย่างเดียวเลยนะ
ไปปั๊มยาหรือเปล่า
ไม่ได้ได้ปั๊มเลยเจมพลืดเดียวแล้วก็ไปเลย
โอ้อยู่เมืองนี้เถอะ ไม่ต้องไปไหนแล้ว
พลืดเดียวแล้วก็ผมก็ไปหวันเลยไอ้สัตว์ไม่ถึงวิมั้งเมื่อกี้ ระยะนั้นอะ
อยากได้สกาไฟว่ะ
ทำยังไงวะ
เออเดี๋ยวไปหามันก่อนนะ
อะไรนะ
น่าจะน่าจะราคาไม่แพงสกาไฟ
โอ้ยเชี่ยดูดกูหมดเลยสกาไฟเหรอ
เอาดิเอ็มสี่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ทำไมผีวิ่งเหมือนกันวะ
เดี๋ยวไปหาสกาไฟมาเล่นพรุ่งนี้
อายอายบ้างดิ
นะ
ไป
เสกดิรออะไรอ่ะ
เอ้ยไม่มีเสกอะจะไปซื้อมามีตังค์
โอ้เย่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 
เออ โอ้โหมึง
โอ้อาปากก็เห็นลิ้นไก่ละ
เออ
นี่แทงไข่ก็เห็นนอแล้วอ๋อไม่ใช่เหรอ
พูดไปเรื่อย ไปซื้อเนี่ย ก็มีตังค์เนี่ยดูสกาแบทเทิลยังมีอยู่เลยเนี่ยสีเขียวเนี่ย
อืม คิดไปเอง
ไปเกินปุยมั้ย
เสกอีกแล้วเกินไปไหม
เฮ้ยมีคนไอ้เหี้ยอยู่นี่อยู่นี่
ใครจะมาส่งมาเสกมึงบ้าปะ
คนนี้คนนี้
ไงวะ
เสกได้กูคงรวยไปแล้ว
อืม
มีเหรอวะ
นี่เหี้ยมึงเชื่อกูดิ
ตรงไหนตรงไหนในบ้านเหรอ
เอาล่างเอาล่างเอาล่าง
กำลังวิ่งไปอ่ะ
ไหนอะ
ไหนวะ
ไหนวะ ตัวเขียวๆอ่ะ
ออกแล้วมั้ง
ไหนวะ
นี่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 
เอ้ามันไปไงอ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่ตาย <laughs> หน้าบ้านหน้าบ้านเออแม่งวนรอบบ้าน
ชุบทูดิ
ชุบหน่อยชุบหน่อย
ออกแล้ว
หาไม่เจอไอสัตว์วนอยู่นั่นแหละ
อะไรอ่ะ
มันไม่ได้ชุดเขียวเว้ย พิโกโร่ไอ้เหี้ย
มันตัว ตัวเขียวเหรอ่ะ
พี่ก็รู้
อะไรคือไปหลังบ้านวิ่งไปหลังบ้านแล้วโผล่หน้าบ้าน ไอ้สัตว์เอ้ย
กูก็ตกใจอะไรพันธุ์บ้านอืม
เอาไปช่วยไม่ได้
เออแต่ไม่ได้
เฮ้ย
ไอ้เจ๊กระเด้
โอ้ยโต
สกามันไม่แรงเหรอวะทำไมลายยิงแล้วมันไม่ค่อยตายวะ
ตัวลั่นช้า
เฮ้ย
มันจะมาลั่นช้า
แบบนี้แหละ
damage มันน้อยต้องโทษ
ไม่เคยได้ยินหรอว่าปืนมันเลือกคน
ไม่เรียกของเรากูกากเองไงสัตว์
เฮ้ยกระตุก
ไม่ไม่กลัวกลัวจากเรื่องไหนมาเลย เรื่องอะไรแล้ววะไอ้สัตว์ กูจำไม่ได้แล้ว มาจากหนังเรื่องไหนวะ
ไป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 โอ้โหยากูก็ไม่ค่อยมีว่ะ
ก็ยิงผีเอาสิ
เอออันนี้
น้อย
เออ
ชิคกี้อ่ะ
เออจะกระเตอ
เออ
เออจะตัวเห็นใจกันหน่อยดิ
ยาบายไป
จะอื
ดีแล้วมั้ง
เออ
ม
เอออ๋อไม่ใช่
อืมอืม
เออไอ้สัสนี่เป็นภาษาอ่าภาษาคนข้างในนะเข้าไปอ่ะ
ปวดหัวเลยเนี่ย
อาทู มันเป็นภาษาคนข้างในใช่ไหม
นะ
จะออกนอกวงไหม
พวกมึงไม่เข้าไม่ถึง
เออมันเป็นภาษาภาษาคนข้างใน
เฮ้ย
เธอก็อื้อคุณเนี่ยแปลว่าเขาจะ
เออ
จันวันแล้ว
ไอ้เพื่อนอ้ำกูไฟลุกว่ะเฮ้ย
ของจริงปะล่ะ
ไอ้ดับไฟดับไฟที่ดับไฟแล้วเบิดอยู่ไหน
ได้ ไป
กินขนมได้ไหม ตื้อตื้อ เนี่ยกูว่าเล่นเนี่ย
เฮ้ย
นี่
เมืองนี้
ไอ้สัส
ผีไม่ drop ของนะถ้ากูจำได้
ใช่ใช่กูโดนแล้วไอ้สัส อ่ะกูไม่ยิงแล้วไอ้สัส
มึงจะยิงมันทำไมมันเป็นกระสุนไอ้สัส
เปลืองกระสุนไอ้เหี้ย ปัดเป็ดปัดเป็ด ไปดีกว่าไปดีกว่าไอ้เหี้ยเข้าวง
อ้ำยาเยอะป่ะเพื่อน
ได้อยู่เพื่อน มาดิ มึงอยู่ไหนอะ
กูนี่
นี่ไป airdrop นี่ทางขวานี่มา
ไปดิไปดิ
เฮ้ย
ไปขวามือมี
อ๋อมันหลังเรานี่หว่า
ช่างอุ้ย snipe เอาจะไป
ไอ้เหี้ยสไนสไน เอาไม่อื่นไม่มุ้ย
ไปตรงก่อนเลย
กษัตริย์ทางที่ทางนู้นนี่หว่าเรา
ไม่เอาจะเอาสไนสไนอยู่ซ้ายมือ ถู
ไปตรงก่อนไปตรงก่อน
เอาเอาสไน
ไม่เอาจะไปเอาจะเอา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 จะเอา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 ท้ายเมืองดิ
เออเจ้าเจ้า
ไปขอยามั่งดิ
เจ้าคนนั้นน่ะ
ยิง
เอาเนี่ย
ถู
ท้ายเมืองยัง
ถู
มึงอยู่ไหน
อ๋อ
พอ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 
มันโดนสไนอยู่
snipe มี เอส พี นะ
ก็นั่นไงเราจะไปงัดทำไมสไนก็ลอยตูดเราอีกดิไปงัดสไนดีกว่า
เดี๋ยว
นี่เดี๋ยวตัว
มันไม่ใช่สไนสไนอยู่นอกเมือง
บอลมียาอะไรบ้างอ่ะมียากระปุกสักอันไหม
ก็น่า snipe นะ
อะไรนะ
ยากระปุก
ยังกระโปงอ่ะอ่ะ
เฮ้ยในบ้านนี้มาแล้วเนี่ยบ้านนี้มันเนี่ย
อันนึง พอ
เอาไหมอ่ะเอาไหมอ่ะเดี๋ยวมันโดนสไนนะ
เห็นไหม
เอส พี รูทนะ มันอยู่ตรงไหนแล้ว
เก็บ airdrop ดิเก็บ airdrop ดิ
ไปตายเลยไอ้เนี่ย
พุดปุ๋ยพุดปุ๋ยสองตัวสองตัว
ที่ไหน
สี่ตัวสี่ตัวเต็มสี่ตัวเต็มปาดหนึ่ง
นี่
สวยพี่สวย แตกหนึ่ง หมดไหมหมดไหม
มีสามตัวเหรอ
สี่สี่อ๋อตัวไกลตัวไกลตัวหนึ่งตัวไกลตัวหนึ่ง
ตัวไปไหน
ตัวไกลตัวหนึ่งที่ผม mark ต้นไม้ไกลต้นไม้ไกล
เก็บ airdrop ดิเก็บ airdrop ดิ
โอ้มีอะไรไอ้ airdrop อะ
ไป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 ดัก snipe
ไปดักตัวในดีกว่าไม่ต้องออก airdrop อะ
ได้ วิ่งไปดัก snipe
ไอตัวนั้นมันมีสี่ตัวนะตี้นั้นนะ ตัวมึงจะปาดจะปาดเองเหรอ
เอามาลองมาแตกกับมึง
มันออกไปแล้วมันออกไปแล้ว
เอ้ยมันเหลือตัวเดียวที่หว่าสี่หนึ่งนี่ทู
ไปดิ
เอ้ยใจเย็นจ้ะ
เดี๋ยว snipe มัน
เอาสไนมันมาแล้วยิทำเหี้ยอะไรนะอ่ะสี่หนึ่ง มันตายเกมก็จบแล้วนี่
เฮ้ย เดี๋ยวทูบมันอาจจะยิงกูก็ได้
ไปดิเข้าวงไปดิเข้าวงไปดิเข้าวงไปดิ
อยู่นี่อยู่นี่เขาที่ mark เขาที่ mark วิ่งมาเลยวิ่งมาวิ่งมา
อ่ะ
วิ่งมา
คิดว่า คิดว่ามันอยู่คิดว่าอยู่ข้างนอก
วิ่งไปหามันนะ
เอาดิปิงดิปิงดิปิงดิ
ตรงนี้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 นี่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 
มันเล็งยังมันเล็งยังมันเล็งยัง
ไม่เห็นไม่เห็น
อุ้ย
ไอ้สัส
เฮ้ย
โอ้มันยิงกู
ใจเย็น
มันยิงกู
ใจเย็นแอบไว้ก่อนแอบไว้ก่อนแอบ
มาตอนแรกกู
เร็วเร็วยิง
ไว้ก่อน แอบไว้ก่อนแอบไว้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเหี้ยอะไรเนี่ย
เหี้ย
อ้ายิงกู
ปาดมา ปาดมาเออเออเออ มันนอกวงมันนอกวง มันนอกวง
เพื่อนเขานะ
เคาะเลยเคาะเลยเคาะเลย
เอาดิเอาดิยิงให้แล้ว
อยู่ไหนวะไม่เห็นวะ
ขึ้นดิขึ้นดิโอ้ เออยิงให้ขนาดนั้นไอ้บอล เออ
เดี๋ยว
เออ
ไอ้เหี้ย
อย่างงี้ดิเออ
ว่าคลิปนี้มึงลงไม่ได้ไอ้เหี้ยกูว่าเลย
ไอสัตว์เอ้ยแม่งสัตว์